ปัญหาฝุ่นควันจากการเผาส่งผลกระทบเป็นมุมกว้างต่อระบบนิเวศ สิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน สาเหตุของปัญหาคือการเผาพื้นที่การเกษตร การแก้ปัญหาการเผาในพื้นที่การทำการเกษตร ด้วยการปรับระบบเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมของเกษตรกรจึงเกิดขึ้น ภายใต้การสนับสนุนทุนวิจัย จากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชนหรืออาดา
เราก็มีงานวิจัยตัวหนึ่งทำการเกษตรด้วยรูปแบบใหม่ จากการปลูกพืชไร่ที่ต้องใช้พื้นที่เยอะๆ เราก็มีนวัตกรรมปลูกพืชในโรงเรือน ปลูกพืชที่มีมูลค่าสูง ควรใช้โรงเรือนแบบไหน ปลูกพืชผักอย่างไร ขยายผลไปสู่เกษตรกรที่ทำการเกษตรอยู่ในพื้นที่สูง
การปรับระบบเกษตรด้วยระบบการปลูกพืชที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับบริบทของชุมชน ช่วยลดปัญหาการเผาและฝุ่นควันแล้ว ยังช่วยให้เกษตรกรมีอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย